อีกหนึ่งเรื่องราวอันนี้อึ้งจริงๆติดเทรนด์ Twitter ทั้งไทยและระดับโลกเลยพี่
ยังไง ใช่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
มารายการของเราดีกว่าร้องข้ามกำแพงแกงกันตลอดทุกสัปดาห์
<chuckles> แกงกันไม่หวาดไม่ไหวเนี่ยค่ะ คือคุณผู้ชมขานะคะ หลายคนก็ตั้งตารอเพราะว่านี่น้องบลูพงศ์ทิวัตถ์แล้วก็ถึงกับต้องอึ้งนะ เพราะว่าไปเจอวง WayV คือเซอร์ไพรส์กันแบบหนักมากแม่ แล้วติดเทรนด์โลกไม่ธรรมดา
อืม
ในจังหวะที่บอกว่าคู่แรกก่อนนะคะอ่ะคู่แรกในตอนที่ว่าคู่รักสุดหวานอย่างมะปรางโอบ
มะปรางโอบ
อ่ามาโชว์พลังส่งพลังเสียงแล้วนี่นี่จังหวะนี้จังหวะนี้
หันมาเปิดแล้ว
หันมาถ้าถ้าเป็นน้องอาร์มน้องอาร์มเห็นปุ๊บจะรู้สึกยังไง
หันมาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่น่าเลย
ใช่เหรอนี่คือใช่ความจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือมันมันยากนะพี่ตรงรายการมันมันไม่ไม่ง่ายเหมือนกับคนนั่งดูแล้วก็แบบนี่ทำไมไม่รู้
โอ้ ใช่ไหม
คือมันไม่เหมือนกันนะ ระบบเสียงอะไรมันแบบความตื่นเต้นนะฮะ
อืม
อันนี้คู่แรกนะเป็นเกรซพลมาอยู่เป็นนักร้องหลังกำแพงคู่ที่สองครับ
ค่ะ ค่ะ อา
บลูพงศ์ทิวัตถ์มาโชว์พลังเสียงเพลงโต๊ะริมนะว้าวสุดๆเซอร์ไพรส์กับบอยแบนด์สุดฮอตอย่าง WayV ครับ
อื
คุณเชียร์จวินเฮนดรีนะฮะยังอย่างแล้วก็เต็นครับ
ม
ซึ่งมาอยู่หลังกำแพงพูดภาษาไทยชัดแบบสุดๆไปเลยนะ
โอ้ปิดท้ายนะคะปิดท้ายด้วยนักร้องเอลดีแบบนี้พี่ชินชินวุฒินี่เองนะคะที่ได้รุ่นน้องสุดซี้อย่างจีน่ามาสร้างสีสันแซ่บสวยแซ่บแล้วก็ร้องเพราะด้วยนะน้องอาร์ม
ใช
ในเพ่ลงนี้เลยคนของเธอนะคะเทปนี้เนี่ยเรียกว่าสนุกสนานกันสุดๆงานนี้นะคะไปถามความรู้สึกหนุ่มบูบูบอกโอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะคะแล้วก็ไม่คิดว่า WayV เนี่ยจะมีแบบเออจะมาแวบมาอย่างนี้จะมาโชว์ให้เห็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะตื่นเต้นนะ ก็ใครจะไปคิดพี่
ทีแรก ทีแรกแอบคิดว่ามันใช่นะแต่ไม่กล้าคิดไงเพราะมัน
คือมันแบบใช่เหรอฝันที่ไม่กล้าฝัน
<laughs>
<laughs> ถามบูไหมพี่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่ะถาม ค่ะ
เชิญครับ
เซอร์ไพรส์มากครับ ไม่คิดว่าหลังกำแพงของเราที่เปิดมาจะเป็นแบบ WayV ที่มาร้องเพลงกับเราก็เซอร์ไพรส์มากครับ มีแวบๆครับ เพราะว่าตอนตอนที่ร้องอยู่อ่ะผมก็คิดแล้วคือจะบอกว่าคนเดียวก็ได้ แต่จะบอกว่าหลายคนก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามีแบบเสียงคล้ายๆกันใกล้เคียงกันอ่ะหลายเสียงใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะมีหลายคน ผมรู้เพราะว่าพอคุยไปเรื่อยๆครับ สำเนียงการพูดการคุยอ่ะมันคุ้นๆคอม complete ครับ รู้สึกว่าเกินเกินที่เราคาดไว้มาก มัน เซอร์ไพรส์มากครับ
อื
ว้าวกันสุดๆไปเลยก็ใครจะไปคิดอย่างที่บอกนะฮะ
ม
เอ้ายังไงก็ตามนะครับ จะบอกว่าเมื่อวานนี้เทรนด์ Twitter เนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่คือแบบยาวเลยนะ
ก็ว่าดีเลิศแล้วนะ
แต่ติดเทรนด์ Twitter ระดับโลกไปด้วยต่างหากนะครับนี่ความดังความปังของทั้งรายการของเราและก็ทั้ง WayV เลยนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเรามีสัมภาษณ์ Exclusive ด้วยนะ ยังไม่ได้ให้ดูวันนี้
หล่อเมื่อไหร่
มาหยอดน้ำจิ้มไว้ก่อนทั้งอาร์มทั้งพี่ตุ๊กกี้ไปสัมภาษณ์ WayV มา
โอ๊ ย
Exclusive มากๆน่ารักมากๆกลับไปนอนฟินกันทั้งสองคน
คือได้เห็นกันแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหแทบจะสัมผัสกันเลยทีเดียว
แต้มบุญทำด้วยอะไรเนี่ย
<laughs> ติดตามวันพรุ่งนี้นะฮะห้องข่าวบันเทิงนะครับ ช่วงเช้านะครับ ห้ามพลาดเลยนะ
ค่ะ